ป่นกบน้อย โอ้ยเอ๊ะถ้าเขาเยอะนำแท้น้อผู้เฒ่าเยอะเลยเลย
เอาเจ้าไปได้ผักพายมาแต่ซิเลอแม่
แม่กะว่าเราไปหาอันมาโทกมาให้โป มันมีได้กันก็เลยเอาผักพายมา
โอ้ แล้วได้ผักพายมาติ
แมนผักพายแห้งงามค่ะคือน่ะ กันละโลแล้วได้ หมอเดือดแล้ว
เอาผักพายนี่คือที่สุดของการกับป่นบ่
แมน ผู้เฒ่ามากมาก เป็นต้นว่าย่ายแปรว่าน้องสองหอ
มันรสชาติมันเป็นแนวเลอ มันสิขมขมจักหน่อยบ่ผักพาย
ขมนิดนึงแล้วก็หวาน
โอ้ มันสิออกขมขมหวานหวานติ
แมนขมนิดนึงแล้วก็
อันนี้นะผักผักพายนี่นะเขาปุหรือว่ามันหื้นนำห้วยแม่
มันเฮื่อนน้ำโหยผักพายผักคันจอง บางคนก็ฮ้องว่าผักคันจองบางคนก็ฮ้องว่าผักพายใหญ่
ผักพายใหญ่หรือว่าผักคั้นจองติ
แมน เออ อีแม่กันนะว่าเฮ้ยเอาผักคันจองมาลวก
อ๋อ
แม่กันบ้านน้องสองหองว่า
อืมยามกินก็หมนหมนหมนกินเบิดเทิงดอกเทิงก้านมันติ
แม่นแม่น แม่น มันอ่อนได้ได้
อืม
เฮาต้มไฟเดือดๆหม้อเดือดๆ
เอ้า คัน คันนอกจากเมนู อั่น กับป่นแล้วนะ เรากับพิเหลอได้อิ โละอั่น
ผักพายนี่นะ
แม่น
กับตำบักหุ่ง
โอ้ กับตำบักหุ่งก็ได้ติ
แม่นกับตำบักหุ่งคนแห่งมัก
กินสดได้บ่บัดนี้
กินสดก็ได้แต่ว่าเขาเขาละกินแต่ดอกมันนะนี่ เนี่ยดอกอ่อนๆแต่ว่าลำต้นมันเขาก็กินอยู่ผู้กินกะ
เอ้า อ๋อ
มันแซ่บจะได้ผักพายอันนี้นะ
แต่ว่าคัน คันเอามากับป่นน่ะหั้นต้องเอามาโละก่อนติ
แม่น กะละมีได้พักต่อเลยเด้ละได้หั่นเนื้อหมูซะก่อน
อ๋อ
ก็เลยละได้พักกัน เต่าไว้ซะก่อน
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย อั่น ผัดเองก็ได้แม่
มา
เอ้อ เจ้าอั่นเจ้าเอ็ดป่นเอ้อ
โอ้เมื่อกันตำป่นเลย
ตำป่นโลด
โอ้อ่ะกันตำป่นได้แบบนี้นะ กะละอัน
อ๋อ
เอาอันพักออกเสื้อจานไว้แล้วก็ละเอ็ดป่นเลย
ครับ
เออ
อ๋อ อันนี้นะส่ำนี้น่ะ
โอ้ยแล้วเราได้
มันมีได้โละเหิงตั่วนี่
มีได้ยะพ่อเม็ดอันลูกผักพาย มันมีได้ต้มหึงห่าวต้มหน่อห่าได
<laughs> คือจั่งว่าหากเอาลงสามนาที
เออเอาลงแล้วก็กลับด้าน ปีนวำปีนหงายมันน่ะไหม <laughs> เจ๋งยังเข้าเจอเลย
<laughs> โอ้ ก็ปีนวัดปีนหงายแล้วล่ะ
แมน
ปลงติ
แล้วก็พ่อเลยทีนะมันสุกแล้ว
อ๋อ อันนี้คือพร้อมกินกับป่นกบน้อยเดะ
แมนพร้อมเลยละอันนี้นะ
อ๋อ ก็เฮ็ดง่ายเนาะแนวกับป่นเจ้านี่ อืม
แมนอ่ะให้หงาย
อืม
บัดนี้กันกันละตำป่นบัดนี้นะ
อ๋อ แล้วตำป่น
ตำป่นตำป่น
ก็ละยกอันนี้ออกเว้นมันยังมีบัง
แมน
อ่า
เออมันบางก็เอาอ้อ หอม
กบอันนี้นะกบนาหรือว่ากบเลี้ยงแม่
เออ กบนา กบนาเขาไปการฝนตกสามมื้อแล้ว
โอ้
เขาละการขับการมาขังจนจ้อยเขาวะ
แต่ได้จบเจอเนาะ
เออขีดละร้อยพุ่นได้
ขีดละร้อยพู้นน่ะ
กิโลละร้อยขีดละสิบบาท
โอ้ กบอันนี้น่ะ
แมน
อันมันเป็นกบน้อยอันหากะสลัดหางออกแม่นบ่
แมนมันหักกัน
<laughs>
ก็เอ็นเอาเลยแล้วเนาะก็เยอะเนาะธรรมชาติเนาะ
โอ้คันคันคันผู้ไทยว่านะ มัน มันหากะกัดหางติ
เออ
เอา
ที่จริงแล้วนะ อันสมัยก็แต่โคนิโพนไปแอ่นกันนะ
ครับ
เพิ่นนะอัน พอดีไปดำหน้าแล้วกับเพิ่นไปแต่งแล้วละ
อืม
บัดนี้นะเสาร์อาทิตย์เพิ่นก็มาเอ็ดเวะซอยเนาะเพิ่นก็ออกมาดำหน้า เพราะใหญ่คำตากับผ้าลงดำหน้า ดำหน้าแล้วเนาะเขาเคยกินข้าวเทงไหม
ครับ
บัดนี้เขาเคยกินข้าวเทงเขาละเยอะเขาบัดนี้ เขาก็มีได้โซ่เฮ้าได้เขาก็มีได้โซ่เพิ่มเพราะว่าเขาก็เก่งเจอเนาะเคยไหมเนาะ
ครับ ครับ
เขาก็เลยเฮิรนเฮิรนแต่อันเฮอหน้า เฮิรนแต่เฮอหน้าแล้วเต็งว่าเขาเอ็นเอาเลยเขากลับไปดังไฟเตอตะลางเถงหัน ไปดังไฟไปก่อไฟมันก็ก่อยะจักหน่อยเนาะ บัดนี้นะ เขาก็ฮักฟืนฮักเพลอเซอร์แล้ว เขาก็อัน ค้างหม้อ
ครับ
ก้อนเซาอยู่เตอเถงหน้า
หม้อก่อน อั่น ก่อนเซาคือผีเหลอ
เออเป็นก้อนสามก้อน
โอ
เฮาเจอ้บ่เป็นก้อนขี้ดินกี้เป็นสามก้อน สามก้อนพ่อพ่อมันได้ตั้งก้อนหนึ่งอยู่แนวนี้ก้อนหนึ่งก็ยาวขึ้นมาแนวนี้ก้อนหนึ่งก็ยาวมาแนวพ่อเอาหม้อหม้อค้างใดน่ะแม่
เอา เฮ็ดเป็นคือจั่งว่าเตา
เออ เออสามก้อนเซาเอาขี้ดินโพ่นนั่นล่ะมาเอ็ดนะ
สาม <laughs>
คู่นี้พูดแล้วก็เอ็ดเป็นเด้ บานนี้เราก็ไปค้างหม้อไว้เราก็เอาโหคิงเคอร์เซอร์ไว้
ครับ
เอามาคิดมาคิดเซอร์ไว้ในนี้ละ เล่าละ ขึ้นหาแนวกินไม่ได้เฮาก็มีท่านหึ้นแต่หน้าหน้าแนวผู้เล่าเฮาดำเหิงได้บ่ายสองโมงอย่างหึ้นเล่าเยอะกินเทงเล่าหึ้นก้อน
ครับ ครับ
บัดนี้เล่าละอันค้างหม้อไว้เนาะไฟกับฟดจอดจอดเนี่ยเล่าละย้างน้ำขึ้นหน้าไปนะ กบกบน้อยแล้วโดดจอมลงแล้วก็ไปงม
เอาได้อยู่บ่เฮ็ดแนวนั้นก็ได้อยู่นะ
แล้วก็งมเอาอืมแล้วก็ได้ เล่าจนได้ต้มป่นคือนี่
โอ้แต่ว่าคุคุ
เออ วันนี้
คุมื้อนี้มันเฮ็ดแนวนั้นได้บ่ซั้น
หูนี่มันมีค่อยเห็นไหม
เออ
มีค่อยเห็นคือตะเก้า
กันละว่ามันละอึดอยู่เดะ
อืมบัดนี้นะเพิ่นล่ะ อันง่มเขตเขตก็เอาเขตหน้าก็เอาไหม
ครับ อันนั้นพี่เหลออันนั้น
เขตหน้าก็เอา
ข้าว ข้าว ข้าวไหม้
เข้าโคเข้าไม่
เออ
กันละเซอร์ เซอร์ขาดมีได้ขาดมีได้เข้าโคเข้าไม่
โคเอง
แม่นเอ็ดเองหอมก็หอม
อัน อัน เรา เราเอาข้าวเหนียวหรือว่าข้าวจ้าว
ข้าวเหนียวได้
ข้าว ข้าวเหนียวบ่
มีข้าวเจ้าเอ็ดมีได้
เอ๋อ
เด็ดแต่ข้าวเหนียว โคล่ะเฮาโคเองอ่ะมันละสุกพอดีพอดีมันมีได้ไหมก่อนสุกมันมีขม
ครับ
มีแต่หอม แล้วก็น้ำปลาเสิร์ฟจักน้อยอาหาร
คันโคผู้ไทยนะ คัน คันมีได้ข้าว ข้าวไหม้เสิ อืม เฮ็ดแนวกินมีได้เลยเนาะ
นี่ไม่ได้
ทุกเมนูเอาโลดกันวะ
แม้น
อืม
สวาแห้งคักสวาหนองงูแห้งคัก ต้องซื้อขาดไม่ได้เลยป่นเจล ป่นกันเนี่ยนี้ละป่นขาดไม่ได้เลย
บัดนี้ละซอยผักหอมเสิ
เออผักหอมเซอร์ป่น
เอ้า อั่น ป่น อั่น จักโตแหม กบน้อยเรานี่นะ
กันพอได้ตัวใหญ่เติบตัวหนึ่ง จนกันมีเสื้อปะมัน กันตัดอ้อแล้ว
<laughs> คันกบน้อยก็มี มี มีเอาปะมันออกก็
กระป่นเลย
ก็ป่นเลย แต่ว่าคันโตใหญ่ขึ้นมาสักหน่อยต้องเอาออก
อ่า แม้นกัน <laughs> กันมีเยอะปะปะมันกันมีเยอะแหมกันก็เลยตัดออก
<laughs>
กะไทยเองกับจักเขาตัดมีตัดแต่ว่ากันนะตัด
ครับ
กันมีเยอะ
อืม
ปะมันนะ
มื้อนี้น่ะมีได้ อั่น หน่อไม้หวานมากับติเป็น
มี
เป็นผักพายติ ผักพายโล๊ะ
แม้นเป็นผักพายแต่ว่าทำไมหวานกันนะ มันหากระโป้งเฮ้ยตัดซุมือซุมือมันหลดใหญ่มีท่าน
อืม เฮ็ดหยังกินน้อคุณยาย
โอ้ป่นกบจ้าป่นกบน้อย
<laughs>
ป่นกบน้อยเหมือนนี่นะ เป็นตาแซ่บแต่ได้มาเด้อเมนูป่นกบ
เอ้า
ใส่ผักหอมเครื่องหอมแล้วก็ลวกผักพายกับพร้อม
แล้วแล้วนะแม่
แล้วเราได้
แล้วละติ เอ้า เจ้า เจ้ามีซิมเลยนะ
ซิมอยู่กันละซิมอยู่เดี๋ยวนี้
<laughs>
โอ้ยได้การ มันก็แซ่บแต่ละสมพ่อพูดอย่างเยอะเด้อ
เป็นตาแซ่บน้อ <laughs> พี่น้องทางบ้านวะ
แซ่บอยู่จ้าแซ่บแซ่บป่นกบน่ะ จักอี
จอบเบิ่งอยู่ว่าซั้น <laughs>
เราห้องพี่น้องมากินน้ำได้แบบนี้นะ
ครับ อ๋อ นี่น่ะ ยายมีได้มากินนำบ่มื้อนี้นะ
เมื่อนี้ยายคือมีมาบูนี่
อืม
มีได้บอกเพิ่น เมื่อวานนี้บอกเพิ่นให้มากินข้าวแรงน้ำ
ป่นกบน้อยติ
มึงแน่ป่นแคนๆน่ะ มันละปิดแต่แซ่บกระดอ
อืม เรียบร้อยติ
นะ
<laughs> โอเคครับผม พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ
มาเด้อพี่น้อง พี่น้องกินข้าวน้ำเด้อป่นกบแล้วก็ลวกผักพายโอ้ยแซ่บ
<laughs>
เป็นแซ่บ
อืม แต่ว่าจะซูมคือแล้วค่อยละ
ล้างซกสะก้อนเพราะว่ากันต้องล้างไว้ตลอด กินแล้วล้าง
ขอลาไปก่อนส่ำนี้เด้อครับเด้อ มื้ออื่นจั่งพ้อกันใหม่ครับ